สนามวิ่งเทรลกลางสวนผลไม้ที่ไม่เหมือนใครในประเทศไทย และวันนี้จังหวัดสตูลได้ก้าวสู่มิติใหม่อีกครั้ง อันดามันอินเตอร์เนชั่นแนลเทรลรันนิ่งแอทสตูล จัดขึ้นที่บ้านโตนปาหนัน อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ดึงดูดนักวิ่งทั้งไทยและต่างชาติกว่า แปดร้อย คนจาก ยี่สิบ จังหวัดทั่วประเทศ และหลายประเทศ เช่นมาเลเซีย เคนยา อังกฤษ ลาว ฝรั่งเศส ไฮไลท์อยู่ที่ระยะทาง ยี่สิบห้า กิโลเมตร ที่เพิ่งได้รับการรับรองจาก ยู ที เอ็ม บี นักวิ่งสามารถใช้แต้มจากสนามนี้ สมัครวิ่งสนามระดับโลกได้ เส้นทางท้าทายครบครัน เนินเขา ลำธาร และสวนผลไม้พื้นถิ่น มีทั้งเงาะ ทุเรียน ลองกอง จำปาดะ วิ่งไปชิมไป สดจากต้นทาง ทานแบบไม่อั้น ทุกคนที่เข้าเส้นชัยจะได้รับกระเช้าผลไม้ พร้อมเหรียญรางวัลที่ทำจากโครเครื่องจักสานท้องถิ่นสายกรีน ผู้ชนะยังได้ทุเรียนหมอนทองอินทรีย์ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปอีกด้วย นักวิ่งต่างประทับใจ บอกว่าสนามนี้ทั้งอบอุ่นและท้าทาย ไม่ใช่แค่การวิ่ง แต่นี่คือประสบการณ์ที่ครบทุกมิติ ปีหน้าจังหวัดสตูลเตรียมยกระดับระยะทาง สามสิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตร รองรับนักวิ่งขาแรง และผลักดันสู่มาตรฐานนานาชาติเต็มตัว สนามวิ่งที่พาเรากลับสู่ธรรมชาติ และเชื่อมผู้คนด้วยพลังของกีฬา เจอกันอีกครั้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่โตนปาหนันเทรลสตูล สนามวิ่งที่ทุกคนต้องมาสัมผัสอย่างน้อยสักครั้งในชีวิต ส่องใต้นิวรายงาน